ภาษีของอเมริกาภาษีทรัมป์เนี่ยเริ่มทำงานอย่างเต็มที่ ในเดือนหลังจากเดือนกันยายน เพราะว่าขณะนี้สินค้าต่างๆที่ลอยลำอยู่ใน ทะเลเพื่อจะส่งมาที่ท่าเรือลอสแอนเจลิสส่งมาที่ท่าเรือลองบีชในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยต้องใช้เวลาหนึ่งเดือน เพราะนั้นหลังกันยาเนี่ยเราก็เห็นของจริง ไปเรื่อยๆ นะครับแต่วันนี้เราคุยกันเรื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นได้ว่าเดี๋ยวตัวเลขของ ราคาผู้ผลิตในในอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
จะปรับสูงขึ้นจาก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนกรกฎาคมเนี่ยไปถึง
อืม
สี่ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ก็จะส่งผลโดยตรงต่อ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซี พี ไอ ของตัวเลขของอเมริกาเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมผมว่าจะวิ่งไปถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะไม่สูงขึ้นเพราะว่าราคาราคาน้ำมันและราคาของก๊าซธรรมชาติในอเมริกาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสามารถบริหารได้ดี นะครับแต่จริงราคาสินค้าอื่นๆเนี่ยมันมันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยอันนี้ของจริงที่จะทำให้ต้นทุนในการผลิต
ค่ะ
และก็ราคาดัชนีราคาผู้บริโภคของ คนในอเมริกาจะต้องรับปิดรับภาระไปนะครับสูงขึ้น